สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ First CRF นะครับ วันนี้ผมนะครับ ก็อยากไขข้อสงสัยครับเห็นเขาบอกว่ากิลดอร์ตีแรงมากถ้าออกสมุดเขียวเยอะ มันจริงหรือเปล่า ผมก็จะลองเอาไปหมด1-1นะครับ ถ้าออกนะครับหนึ่งหนึ่งอันอะ1 2 2 3 4แล้วก็พวกนี้ครับบูมสติ๊กแล้วก็ไออะไรอะมากิอะไรนะครับ ถ้าออกครบของฟูหมดเลยครับ ลองตีป้อมครับ มันจะแรงขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ ผมจะตัดไปตอนที่มันมีสมุดเขียว1เล่ม แล้วก็2เล่มนะครับ แล้วก็ตัดไปเรื่อยจนครบนะครับ แล้วก็ลองตีนะครับ ว่ามันจะแรงขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็ได้หนังสือมาเล่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่หนังสือมันมาครบไปแล้วกันครับ ได้เกียร์แล้วเนี่ย3อันแล้วอีกอันนึงครับ นี่ก็คือของเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณเวลาดูตีคลิปนะครับ ปุ้ง โอ้โห แล้วดูนะครับ ถ้าเลือกผมไม่อยากตีครับ มันแตกด้วยนะ ผมตีเสร็จมันก็แตกก็ดูเห็นไหมโคตรแรง ใครบอกว่าผมจบกับใกล้ๆเกมแบบหลังเกมเราจะแพ้ แต่ว่ามีกิลดอร์นะ กิลดอร์ของครบแล้วออกแบบผมเนี่ยไปหลอยป้อมใหญ่ได้เลยเนี่ย เวลาลงแรงอะไรแบบนะ แต่ต้องเร็วๆนะครับ เป็นไง โคตรแรง บอกแล้วโคตรแรง ก็คลิปนี้เข้าไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบก็แชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ